สวัสดีจ้า มากินข้าวจ้ะ มีปลาทูกับไก่ทอดจ้ะ ไก่ย่าง แหละ หมาเดี้ยง ขาหักอ่ะ ต้อง ผ่าจ้ะ ถ้าอยู่ข้างล่างค่ะ มันย่างตลอด หมอเขาบ่อยากให้ย่างจริงๆ เขาให้ขังไว้ในกรง มาเด้อจ้ามากินนำกัน บุม ไปฉีดวัคซีนเข็มสองแล้วจ้ะ ตอนนี้มีอาการคือ มึงหน้าตา มีไข้ นั่งลง มีไข้ แล้วก็ เอ่อ ปวดแขนจ้ะ ปวดแขนมากเลย ปวดคอตรงนี้มันตึงๆ ปวดแขนมาก อาการคือ คือรอบแรกเลยจ้ะ มี เอ่อ ท้องเสีย ก็บ่แม่นว่าท้องเสียแบบ หนักหนาสาหัสเข้าห้องน้ำบ่อยอะจ้ะ นี่แหละอาการเบื้องต้นก็คือตอนนี้ก็คือมีไข้ก็กินยาจ้ะ มาเลยจ้ะมากินนำกัน ปวดแขนข้างนี้มากเลยจ้ะ ตึงปวด จริงมันมีน้ำพริกนะจ๊ะ น้ำพริกปลาทูกับน้ำพริกอ่อง เอาบ่แม่นน้ำพริกปลาทูน้ำพริกกะปิ แต่บ่อยากกินจ้ะ อยากกินแบบ จืดๆแบบบ่เผ็ด ปลาทูก็แห้ง กี้นั่งลง นั่งลงเดี๋ยวนี้ นั่งลง นั่งลง ขยันย่างดีคัก ไปฉีดรอบเนี้ย มีความรู้สึกว่า พยาบาลมือหนักมาก สำหรับบุ๋มนะคะ อาการคือเก่าเปียบเลย คือ ฉีดปุ๊บ ประมาณ เกือบชั่วโมงอะแต่ช่วงระหว่างที่นั่งรถมาเนี่ย มีความรู้สึกชา ชาแขนชาซีกหนึ่งอะนะ ชา แล้วก็ ปวด ปวดไหล่ รอบนี้ที่เขาฉีดเขาจะกดนำจ้ะกดเบิ่ง ว่าประมาณว่าจะเอาเข็มลงตรงใด ช่วงนั่งอยู่รอครึ่งชั่วโมงนะก็บ่มีอาการหยัง แต่ช่วงที่เอ่อ นั่งรถกลับมาเนี่ยมีความรู้สึกชาชาซีกหนึ่ง คือ ตึงตรงนี้ตึงมากแต่ตรงนี้คือคนคอตกหมอน เฮ็ดแบบนี้เนี่ยตึงมากเลยตึงแบบ ตรงข้อเฮาเนี่ยตรงท้ายทอย มีอาการตึง แล้วก็แขนข้างเนี้ยแบบชาชา รูปแบบนี้ก็มีความเจ็บๆอะจ้ะ นั่งรถมา กับ มีอาการคือสิมีไข้ฮ้อนๆตรงเนี้ย ตรงไหล่เฮาเนี่ยจ้ะ เนี่ย แล้วผมฉีดตรงเนี้ย บนตรงนี้เลย แล้วก็ พอตอนเย็นมาแล้วจ้ะ คืออาการคือสิมีไข้ และอีกอาการหนึ่งของบุ๋มคือบุ๋มนอนบ่หลับ นอนบ่ได้เลยจ้ะ อยากนอนมาก แต่นอนบ่หลับนอนบ่ได้คือคนกินกาแฟตั้งหลายถ้วยละแม่จ้ะ คือแบบ ตีหนึ่งตีสองก็ยังบ่อยากนอนนะจ๊ะ ปิดไฟนอนปิดทีวีนอนบ่เล่นโทรศัพท์ สินอน ก็นอนบ่ได้นอนบ่หลับ แปลกมากคนอื่นเขาคือว่านอนดี ง่วงมากบุ๋มง่วงนะจ๊ะแต่บุ๋มนอนบ่หลับ คือพอพอเอปิดไฟน่ะตาสว่างเลยจ้ะ บ่ง่วงบ่อยากนอนพอเปิดไฟอยู่เล่นนั้นเล่นนี้เล่นโทรศัพท์นี่ง่วงมากอยากนอนพอวางปุ๊บ ปิดไฟ นอนเนี่ย นอนบ่หลับจ้ะ เนี่ยคืออาการของบุ๋ม คือแบบ ตอนเนี้ยก็นอนบ่ค่อยหลับจ้ะ ตอนเนี้ยมีความรู้สึกคือ บ่ค่อยสบายตัวก็คือสิมีไข้อะไรจ้ะแต่กินยา เอ่อบุ๋มเนี่ย ช่วงช่วงที่ฉีดแล้วบุ๋มไม่ได้กินยานะจ๊ะ บุ๋มมากินตอนตอนแรงตอนกลางคืนเนี่ยจ้ะกินยาลดไข้อย่างเดียว แก้ปวดลดไข้อย่างเดียวแค่นั้นแหละ อิ่มเลยจ้ะ บ่ค่อยอยาก เพราะว่ามัน มันบ่ค่อยสบายตัวจ้ะ ก็เลยกินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกินใหม่ ตอน จะลงไปตักอะหิวหิวหิวมากมาย ก็คือมันอาการมันบ่ค่อยสบายเนาะเนี่ยปวดปวดตรงเนี้ยปวด คอขึ้นมาตรงท้ายทอยอะจ้ะปวดมาก อาการ แต่ตอนนี้ก็ กินยาอยู่อะจ้ะ ก็คือบ่มีหยัง แต่รู้สึกปวดเนี้ย ปวดแขนข้างเนี้ย ปวดปวดชาชา ไข้ก็บ่มีจ้ะเพราะว่าเรากินยาพอประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงอะ คือจั่งเริ่มสิมีไข้เริ่มร้อนตา เริ่มร้อนหน้า นั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็บ่เป็นหยัง แค่เอ่อปวดแขนอย่างเดียว อาการโดยรวมมีแค่นี้จ้ะท้องเสียหายแล้วเป็นแต่เมื่อคืนนี้ แค่เนี้ย เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกจ้ะว่า มีอาการใดต่อแน่ แต่ข้าวบุ๋มอิ่มละ กินบ่ค่อย ได้จ้ะ หิวแต่กินบ่ได้ บุ๋มลาแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกจ้ะ